วันนี้เด็กๆจะอ่านหนังสือกันหรือยังนะ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูเลอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาการอ่านเพื่อชีวิต เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนเรื่องอะไรไปคะเด็กๆ เจ้าเนื้ออ่อนใช่ไหมคะ ไหนคะมีใครที่อ่านเจ้าเนื้ออ่อนคล่องหรือยังคะ ยกมือหน่อยค่ะ โอ้โห เยอะเลยใช่ไหมคะ คุณครูเห็นการบ้านที่เด็กๆส่งมาแล้ว แต่ละคนคัดลายมือได้สวยงามมากเลยค่ะ ฝึกบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องมาเล่นกันไหมในบทที่2ส่วนจะเป็นเพลงอะไรนั้นเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
มาเล่นกันไหม เล่นเป็นลูกไก่ เดินตามแม่ไป คุ้ยเขี่ยหากิน เธอเป็นลูกไก่ ฉันเป็นแม่ไก่ เดินตามกันไป ทำมาหากิน เราลองมาอ่านพร้อมๆกันนะคะ มาเล่นกันไหม เล่นเป็นลูกไก่ เดินตามแม่ไป คุ้ยเขี่ยหากิน เธอเป็นลูกไก่ ฉันเป็นแม่ไก่ เดินตามกันไป ทำมาหากิน ได้ฟังและอ่านไปแล้ว น้องๆบอกได้ไหมคะ ว่าวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับอะไร เก่งมากค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับไก่กัน ซึ่งจะมาในรูปของบทร้องเล่น ส่วนจะเป็นอะไรนั้น ไปฟังกันเลย
กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกไปคุ้ยดิน ทำมาหากิน ตามประสาไก่เอ๋ย
พร้อมกับอ่านไปด้วยนะคะ
กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกไปคุ้ยดิน ทำมาหากิน ตามประสาไก่เอ๋ย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราฟังบทร้องเล่นกุ๊กกุ๊กไก่กันไปแล้ว นักเรียนคนไหนสามารถร้องตามได้หรือเปล่าคะ สนุกไหมคะเด็กๆ เป็นบทร้องเล่นที่สนุกมากเลยใช่ไหมคะ คุณครูก็หวังว่าเด็กๆนะคะ จะไปหัดร้องแล้วก็หัดอ่านให้คล่องๆนะคะ เด็กๆสามารถหยิบขึ้นมาอ่านได้ก่อนเลย ถ้าหากสถานการณ์ปกติแล้ว เราจะนำเพลงนี้มาเล่นกันที่โรงเรียนค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูเลก็ขอฝากให้เด็กๆทุกคนไปหัดอ่านหัดร้องบทร้องเล่นกุ๊กกุ๊กไก่กันนะคะ ถ้าใครที่ร้องแล้วก็อ่านคล่องแล้ว อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาให้ครูเลดูบ้างนะคะ เราจะพบกันเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูเลลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ